ไอ้ตรงพัดลมนี่มีไว้ทำที่อะไร
มีไว้เฉยๆ
ถ้ากูลองไปเล่นมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
มึงตายไงอยากรู้
โอ้ยด่านนี้เดี๋ยวกูช่วยเอง
หรือเอาไว้เป่าผลไม้
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะแก้วมังกร3
สี่ สาม เรียกว่างุ่นไป
องุ่น 1 3แก้วมังกร
กูซี่ โอ้ยองุ่นมีกี่ลูกวะน่ะ
ที่มันใช้หัวหมาป่า มะละกอ3องุ่น4กล้วย1
กล้วยหนึ่ง
เฮ้ยสามแก้วมังกรนะ
โอเคแก้วมังกร3องุ่น4กล้วย1แก้วมังกร3องุ่น4กล้วย1แก้วมังกร3แก้วมังกร3
แก้วมังกรสาม
แก้วมังกร3แก้วมังกร ไหนวะ
ไหนอะแก้วมังกรอะ
อ้าวมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะอ้าวมันคือมะละกอเหรอ <laughs> ไม่ใช่แก้วมังกรเหรอ
แก้วมังกร นี่มัน
<laughs> กูโดนไอเตะรีเลย์
โอ้โห
<laughs> มะละกอ
เฮ้ยกูกลับมาแล้วอาการกูหายแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้
โอ้เต้สวยมากต่อไปต้องกินยาให้ทันเวลานะ
เมื่อกี้ลิฟต์เป็นไรอ่ะลิฟต์
ไอ้เหี้ยแก้วมังกร3ไอ้ชูก็โดนอีกคนไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูหาแก้วมังกรกันใหญ่เลยดีนะตามคนอื่นอ่ะ
เออหาอยู่หนึ่งว่าแก้วมังกรไม่มี
สีมันแปลกๆว่าแก้วมังกร
เฮ้ยทำไมอ่ะไอ้เหี้ยกูขอโทษลืมกินยา